ก่อนที่ผมจะไปว่าวิธี lead คืออะไรนะครับ ผม ให้ทิปนิดนึงนะครับ ให้ทิปนิดนึง ถ้าเราจำได้นะครับ ช่วง หกสิบ วันแรก เราบอกว่าเราต้องการให้เขาเขียนแผนการทำงาน ใช่ไหมครับ เราจะฝึกให้เขาเขียนแผนการทำงาน แผนการทำงานของเขาเขียนมันต้องนำไปสู่ performance บางอย่าง ถูกไหมครับ เราเราเขียนแผนเนี่ยเพื่อให้เราจะต้องบรรลุหรือ achieve performance นี้เวลาเรา track performance นะครับ อย่างที่โค้ชอัลเบิร์ตบอกเลยนะครับ เราต้องการรู้ว่าตอนนี้เราไปถึงตรงไหนแล้วของผลงานโดยรวมใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่า status ตอนนี้เราไปที่กลางทางแล้ว หรือเราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว หรือเรายังห่างไกลมาก ให้เรารู้ status ตรงนั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อมาดูว่าไอ้แผนที่เราทำอ่ะตามที่เราเขียนเนี่ย มัน work ไม่ work นั้นเวลาที่เราดู performance สิ่งที่เราควรจะคุยกันคือไม่คุยเรื่องผลงาน แต่มาคุยเรื่องแผนการปฏิบัติงาน ว่าเราทำได้ดีหรือไม่ได้ดี หรืออะไรที่เราลืมทำเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเอา performance tracking มาแล้วเรามานั่งคุยเรื่องแผนการทำงานเนี่ย ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะเกิดการช่วยเหลือกัน แล้วก็ช่วยคิดกันว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแผนไหมเพื่อให้เราได้ผลงานนะครับเพราะนั้นการ track ตรงนั้น เพื่อเป็นสิ่งที่จะบอกว่าแผนที่เราทำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วเราต้องแก้หรือไม่นะครับ อันนี้อันนี้เสริมทิปไว้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเราชอบคุยแต่ตัวเลขตัวเลข แต่เราลืมดูว่าเอ้ยแล้วแผนที่เราเคยวางไว้มันได้ทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับโอเค เอาละ ทีนี้มาดูเรื่องของลูกน้อง
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ลูกน้องอันนี้เป็นทิปนะครับ เราคงไม่ได้เจาะลึกในในในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสเราจะคุยเรื่องของ skill แต่ละ skill ในการ lead ทีมนะครับ ก็วันนี้ผมเอา วิธี lead ทีมเนี่ยมาให้นะครับ ถ้าถ้าสมมติเอาคนที่เป็นเสือหนุ่มมีพลังนะครับ เสือหนุ่มมีพลังเนี่ยเราน่าจะ lead เขาอย่างไรนะครับเราก็มาดูตัวสีสีออกม่วงๆนะครับ สีออกม่วงๆ คนคนที่เป็นเสือเนี่ยนั่นหมายความว่าเขามีความรู้ความสามารถในงานของเขาอย่างดีเยี่ยมถูกไหมครับ เขามีผลงานในงานของเขาอย่างดีเยี่ยม แล้วเขาก็มีไฟในการทำงานที่ยัง สูงอยู่ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่มีลูกน้องเป็นเสือหนุ่มเนี่ยหน้าที่ของเราคือ empower ครับ empower ให้เขาทำงานตรงนี้ได้อย่างอิสระ แล้วก็สามารถทำงานผลงานได้ด้วยวิธีของเขาด้วยเวของเขาที่เขาเคยทำได้สำเร็จ เราอย่าเพิ่งไปปรับเปลี่ยนวิธีการของเขานะครับ เราปล่อยให้เขาก่อนนะครับ เราแค่หัวหน้าเก่งๆเนี่ยแค่ อาจจะ stretch นะครับ หรืออาจจะยืด หรืออาจจะเพิ่มเป้าให้เขาเล็กน้อย เพราะว่าเขาเป็นเสือหนุ่มนะครับ โดยบอกว่าถ้าเขาทำได้โอกาสก้าวหน้าเขาจะเป็นยังไงเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ empower เขา stretch เป้าหมายเขานะครับ แล้วแล้วถ้าเขามี มีเรียกว่ามีความเป็นอยากจะช่วยเหลือทีมนะครับถ้าเขา มีความมีมีอัธยาศัยดีมีอาสามีจิตอาสาเนี่ยที่อยากจะช่วยเหลือทีมด้วยเป็นองค์ประกอบเนี่ยเราสามารถ delegate เขาได้นะครับให้เขามาช่วยสอนงานน้องๆมือใหม่หัดขับในทีมของเราได้เราก็มอบหมายงาน delegate ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ empower แล้วก็ delegate ให้เขาสอนลูกเสือให้เป็นเสือตัวใหญ่เหมือนเขาได้นะครับแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะใช้กับเขาอ่ะเราแค่ follow up ห่างๆเพราะนั้นเราก็ไม่ได้เสียเวลาไปขลุกกับเขามากเพราะเขาดูแลตัวเองได้แล้วเขาสามารถแบ่งเบาภาระในการสอนลูกเสือจากเราได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเสือตัวใหญ่ที่ว่าหัวหน้ามือใหม่น่าจะ handle ยังไงนะครับ ถ้าเป็นลูกเสือ ลูกเสือเนี่ยสีเขียวนี่ไอ้นี้ก็ง่ายหน่อยนะครับหน้าที่ของหัวหน้ามือใหม่คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเก่งนะครับอาจจะเป็น on the job training นะครับแล้วอาจจะ mentor หน่อยนะครับในเรื่องของทัศนคติในการทำงานเพราะว่าลูกเสือก็จะมีความ ปราดเปรียวมีการลองผิดลองถูกมีอยากจะเสนอไอเดียใหม่ๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีการเถียงบ้างอะไรเงี้ยกับหัวหน้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้อง mentor ในเรื่องวิธีคิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพร้อมกับ training เขาใส่เรื่อง skill ให้เขาเยอะๆซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราจะทำเองเราก็อาจต้องใช้เวลากับเขาเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเราจะให้คนเก่งที่เป็นเสือหนุ่มมาช่วยเราทำเรื่อง training ให้เขาเอาเวลาเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลูกเสือจัด training เยอะๆแล้วก็ mentor เรื่องวิธีคิดสไตล์การทำงานที่เหมาะสมให้เขาไปนะครับ แต่ถ้าเป็นหมีซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ว่า passion เริ่มหมดอันนี้ต้องเริ่มเข้าไปขลุกแล้วเข้าเข้าไปคุยใช้วิธี mentor นะครับก็คือเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่หรือเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนผลงานดีมากเลยวันนี้ผลงานมันไม่สม่ำเสมอเป็นเพราะอะไรไปหาสาเหตุที่เขาหมดไฟตรงนั้นให้เจอนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปหาวิธีการอาจจะปรึกษาเพื่อนร่วมงานหรือปรึกษาหัวหน้าเราว่าจะมีวิธีสร้างบรรยากาศการทำงานให้กับหมีให้เขากลับมามี passion อย่างไรได้บ้างถ้าเราค้นหาเจอนะครับว่าเขาเจอสภาพการทำงานแบบไหนหรือเจอบรรยากาศแบบไหนแล้วทำให้เขารู้สึกเขาไม่อยากจะทุ่มเทแล้วเนี่ยเราไปแก้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้เรื่อง motivation ได้เราไม่ต้องใส่ skill อะไรเพิ่มเดี๋ยวเขากลับมาเป็นเสือตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้วเราก็จะมีทีมงานที่เป็นเสือเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเลยเพราะนั้นเราแก้เรื่อง motivation factor ไป ครั้งหน้าเราค่อยคุยกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพราะนั้นวิธี handle หมีก็คือไปสร้างบรรยากาศเพื่อให้ไฟการทำงานกลับมาให้ได้นะครับมันก็มีแค่นั้น ส่วนถ้าเป็นลูกหมูนะครับลูกหมูก็ขอให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเขาเขาเคยเป็นลูกเสือนะครับถ้าเขาเคยเป็นลูกเสือ เราก็แค่ใส่ skill เราก็แค่แก้บรรยากาศให้เขากลับมาเป็นลูกเสือก่อนแล้วใส่ skill แต่ถ้าเขาไม่เคยเป็นลูกเสือเลย เข้ามาตั้งแต่ day one เขาก็ไม่อยากทำอยู่แล้ว skill ก็ไม่มี อันนี้อาจจะต้องตัดสินใจ และอาจจะโยกเขาไปงานที่น่าจะเหมาะกับเขามากกว่านะครับและอันนี้ก็คือวิธีการ lead ของลูกน้องแต่ละประเภทนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง lead เหมือนเหมือนกัน แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคมาฝากนะครับ ว่าวิธีการ lead แต่ละประเภทน่าจะ lead ด้วยเครื่องมืออะไรของ Leadership Skill ครับ